สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car ในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ แต่คนไม่กล้าเล่น เลยเป็นโอกาสให้สำหรับคนที่มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หามาใช้กันได้อย่างสนุก และที่สำคัญสมรรถนะดีมาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Marwin Auto Parts Benz is my life Body Part และของแต่งเบนซ์ครบจบที่เรา
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
Ford Focus 2.0 Hatchback รหัส MK2 ขอขอบคุณสมาชิกในช่องที่เอารถคันนี้มาให้ลุงรีวิวครับ Focus เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า C Segment ของทางค่าย Ford และถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีที่สุดของค่ายนี้ในกลุ่มรถเก๋ง โดยมันถูกเอาออกมาแทนที่ Ford Escort หรือในบ้านเรา Ford Laser ตัว Sierra เปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 4 เจนครับ เจนที่ 1 C170 ในปี 1998 เจนที่ 2 C307 ในปี 2004 เจนที่ 3 C346 ในปี 2011 และเจนที่ 4 C519 ในปี 2018 ครับสำหรับในบ้านเราจะไม่คุ้นเคยกับการเรียกชื่อรหัส แต่จะใช้เรียกว่า MK1 MK2 MK3 และ MK4 แทนครับ ซึ่งการเรียกแบบ MK นี้เท่าที่ลุงมีข้อมูล ถูกผิดขออภัย แต่มันใช้เรียกมาจากทางยุโรปครับ เช่น Volkswagen เวลาที่เราเรียก Generation เราก็จะเรียกใช้ MK เช่นเดียวกันครับ ในด้านการออกแบบยึดแนวทาง New Age Design และถือว่าในยุโรปเป็นรถที่ขายดีติดต่อกัน 5 ปีซ้อน ตั้งแต่ในปี 1999 จนถึงปี 2004 ครับ และรถรุ่นนี้มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วยครับ โดยเคยได้รับรางวัล WRC Championship มาแล้วด้วย รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Ford Focus 2.0 Hatchback Gen ที่ 2 รหัส C307 หรือในบ้านเรานิยมเรียกว่า MK2 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2004 จนถึงปี 2011 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2006 ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่หลังโลโก้ฟอร์ดครับ วิธีการใช้งาน ใช้กุญแจไข บิดจังหวะแรกไปทางด้านซ้ายมือครับ จากนั้นให้ดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็บิดไปทางขวา ยกขึ้นครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด 2.0 ลิตร รหัส Duratec HE 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 145 แรงม้า แรงบิด 185 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 speed Sequential Sport Shift บวกกับ Torque Converter อาการประจำรุ่นของรถเดิมก็คือกรองอากาศดักน้ำครับ ท่อมันจะอยู่ด้านล่าง แนะนำให้ modify ขึ้นมา คันนี้ของเดิมๆยังไม่ได้ทำครับ แต่คันที่เคยรีวิวตัว MK2 ตัวนั้นยกขึ้นมาแล้วนะ เพลทและ label ที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดครับ ตรงบริเวณนี้ 1 นะครับ อันนี้หายไปแล้ว และ 2 มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 9.2 วินาที top speed 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.2 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ แต่สเปคในบ้านเราหน้า 28 หลัง 26 ในต่างประเทศ หน้า 30 หลัง 28 พ่วงด้วย ABS TCS EBD BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 205 55 16 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 185 จนถึง 205 ครับ ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคโรงงานอยู่ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 170 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.25 ตัน มิติของตัวรถมีขนาดกว้าง 1.84 ยาว 4.34 สูง 1.49 เมตรครับ หลังคารุ่นนี้รับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม เพราะมีเมาส์ยึด rack มาให้ครับ ฝาท้ายมาในลักษณะ liftback เวลาเปิดสุดสูงประมาณ 2 เมตร 10 เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็น Hatchback แพลตฟอร์ม C1 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 55 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน E20 ได้ และถ้าจำไม่ผิดถือว่าเป็นรถรุ่นแรกในบ้านเราที่ประกาศว่าสามารถใช้น้ำมัน E20 ได้ครับ มาดูภายในกัน กุญแจตอนป้ายแดงจะให้มา 2 ดอกนะครับ เป็นรีโมทอันหนึ่งเป็นแบบธรรมดาอันหนึ่ง กระจกทุกบานจะมีโลโก้ฟอร์ดครับ ฟังก์ชันนี้โดยส่วนตัวลุงว่ามันเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์ครับ และเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานจอดตากแดด ก็คือกดปุ่มปลดล็อกค้างประมาณ 5 วินาทีครับ กระจกทั้ง 4 บานจะลงระบายอากาศ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจไม่ต้องการจะใช้งานหรือจะขับรถแล้วก็กดปุ่มล็อกครับ ค้าง 5 วินาที กระจกทั้ง 4 บานก็จะขึ้นครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ soft touch soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ และจะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือชิ้นนี้ลอกครับ อาการก็คือเวลาที่เราขับรถไป มันจะมีเสียงกอกแกกกอกแกกที่ข้างประตู แนะนำให้ติดกาวก็หายแล้วครับ ที่พับกระจกมองข้าง ถ้าเป็นในโฉม MK2 ต้องกดค้างครับ แต่ถ้าเป็น 2.5 กดแบบ One Touch ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด และล็อกกระจกครับ ช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เลเบลที่เสา B และเพลทรถครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ปรับพนักพิง ยกเบาะขึ้นลง และตรงนี้เป็นอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งครับ มันไม่สามารถใช้งานได้ โยกขึ้นโยกลงแล้ววืด วิธีการแก้ไขแนะนำให้ลองเข้าไปสอบถามในคลับของ Ford Focus ครับ แป้นพักเท้าเป็นแบบพลาสติกขนาดใหญ่ครับ ช่องเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ และที่เสียบ OBD2 ครับ ปรับความสว่างเรือนไมล์สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ไฟ parking และไฟตัดหมอก วิธีการใช้งานครับ ถ้าเปิดปิดไฟหน้าบิดมาทางด้านขวาแบบนี้ ไฟ parking กดและบิดไปทางด้านซ้ายสำหรับไฟตัดหมอก บิดมาทางด้านขวา ดึงจังหวะที่ 1 จะเปิดไฟตัดหมอกด้านหน้า ดึงจังหวะที่ 2 จะเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังด้วย ประมาณนี้ครับ ช่องแอร์เป็นรูปทรงวงรีครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 4 ทิศทาง ขึ้น ลง เดินหน้า ถอยหลังครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟสูงอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายของพวงมาลัยด้านล่าง จะมีชุดควบคุมเกี่ยวกับวิทยุและเครื่องเสียงครับ เพิ่มเสียงลดเสียงโหมดการใช้งาน ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือปรับได้ 4 ระดับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 5 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบ อุณหภูมิ น้ำมัน ขวามือจะเป็นความเร็วถึง 240 และด้านล่างที่เป็นแบบดิจิตอลจะบอก Trip A และ Overall ครับสำหรับเรือนไมล์จะมีอาการประจำรุ่นอีก 3 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือเข็มตกต่ำกว่า 0 อย่างที่ 2 หน้าจอไหม้และอย่างที่ 3 ไฟส่องสว่างเรือนไมล์ช็อตครับ 3 อาการนี้สามารถหาข้อมูลวิธีการซ่อมได้ในคลับของ Ford Focus ครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบได้ดูเรียบๆครับ ไม่หวือหวาอาจจะไม่ถูกตาต้องใจกับในบ้านเรา แต่ฟังก์ชันออปชันการใช้งานถือว่าครบครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุที่เราเห็นเป็นสีดำด้านบนนี้จะเป็น soft touch นะครับ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป และสำหรับใครที่จะหารถรุ่นนี้มาใช้ ถ้าเราดูแล้วบริเวณนี้แตกแสดงว่ารถคันนั้นจอดตากแดดเยอะครับ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 2 ลูกคู่หน้าครับ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือกรอบบริเวณนี้นะครับ มันแตกง่าย เวลาแกะต้องแกะดีๆ ถ้าซื้อยกชุดจากออนไลน์จะอยู่ที่ประมาณชุดละ 800 บาทครับ สามารถใช้สลับกันได้ทุกช่องเลย แต่เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ จะมีอาการบวมพองครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน วิทยุติดรถยนต์จากโรงงานจะมีขนาดทูดินครับ ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลควบคุมแยกโซนซ้ายขวานะครับ หรือเราเรียกว่า Dual Zone ฟังก์ชันการใช้งาน สวิตช์เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้าย ไล่ฝ้าด้านหน้า ระบบแอร์อัตโนมัติ โหมดการใช้งาน ปรับแรงลมได้ 7 ระดับ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมทางด้านขวา และอากาศภายในภายนอกครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งคือปุ่มลอกครับ ถ้าเราใช้เล็บจิกมันจะเป็นในลักษณะนี้ ไล่ฝ้าด้านหลัง ที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่ครับ เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ 4 Speed Sequential Sport ก็คือมีโหมด manual ครับ เล่น shift up shift down ได้ วิธีการใช้งาน ดึงลงมาให้สุดครับ แล้วผลักมาทางด้านขวามือ ดึงลงเป็นบวก ดันขึ้นเป็นลบ และสามารถจอดแปะได้ ใช้กุญแจเสียบครับสำหรับใครที่ไม่อยากใช้กุญแจเสียบ แต่เป็นปุ่ม shift lock แนะนำให้ลองเข้าไปหาข้อมูลในคลับครับ และอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหัวเกียร์แตก ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ 2 ช่องครับ สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์อย่างเยติได้นะ แต่มันใส่ได้แค่นิดเดียวครับ ยัดได้แค่นี้ อันนี้ก็ไปพิจารณากันดูครับว่าใช้งานได้หรือใช้ไม่ได้ แต่ส่วนตัวขนาดที่เหมาะสมลุงว่าขนาดประมาณ 22 ออนซ์ครับ วางได้ดีเลย เบรกมือจะอยู่ทางด้านพวงมาลัยซ้ายครับ วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยพลาสติก การใช้งานโดยทั่วไป ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ ตัววัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าถือว่าโอเคครับ ตำแหน่งกับคันเกียร์เวลาใช้งานจริงดีมากครับ ข้างใต้ที่พักแขนจะเป็นช่องเก็บของมี 2 ชั้นครับ ชั้นบนสุด ตัววัสดุจะเป็นพลาสติกทำลายกันลื่นครับ สำหรับด้านล่าง จะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ด้านล่างเป็นพลาสติกลายกันลื่นเช่นเดียวกัน ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็น soft touch ครับ ความรู้สึกในการเท้าดีไม่ลื่น ตำแหน่งกับพวงมาลัยดีครับ เก๊ะใส่ของด้านหน้า ลุงชอบมากครับ ฟังก์ชันการใช้งานดีสุดๆ ตัววัสดุจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ความลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง ฟังก์ชันการใช้งานถือว่าดีมาก ด้านบนจะเป็นช่องเสียบ AUX ด้านหน้าตรงฝาจะมีที่เสียบการ์ด ที่วางแก้ว และที่เสียบปากกาด้วยครับ เอกสารและคู่มือครบครับ และโลโก้ตัวนี้นะครับค่อนข้างหายากเป็นโลโก้ที่แสดงความหมายถึงมันสามารถใช้งาน E20 ได้ ปัจจุบันไม่มีให้เบิกแล้วครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบโยกตัดแสงนะครับ ความกว้างอ่ะโอเค แต่ว่าความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสาร แยกฟังก์ชันการใช้งานกันชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสาร ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ ลุงชอบ มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน มีไฟส่องมาให้ด้วยครับ ฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ การเราลืมปิดไปแล้ว มันจะดับเองอัตโนมัติครับนี่ขนาดถือว่าเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ 3 อันครับ ตรงฝั่งที่นั่งคนขับจะเป็นช่องเก็บแว่นมาแทน วัสดุด้านในเป็นฟองน้ำตรงนี้ลุงไม่ชอบครับเริ่มเสื่อมแล้ว วัสดุหลังคาดีมากครับ เบาะที่นั่งคนขับดีมากครับ มาในทรงสปอร์ตแต่นั่งดีนั่งสบายขับทางไกลไม่เหนื่อยไม่เมื่อยครับ วัสดุบริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นผ้าครับ บริเวณด้านข้างเป็นหนัง และตรงกลางจะปักคำว่า Focus S หรือว่า Focus Sport มาด้วย ตัวเบาะตามสไตล์ของรถที่เน้นในแนวสปอร์ตครับ ปีกเบาะใหญ่หนาทั้งตัวเบาะและพนักพิง คนตัวใหญ่อาจจะนั่งไม่สบาย แต่ เวลาในการใช้งานจริงถ้าขับเร็วมันจะกระชับครับ หัวหมอนดีมากครับ ลุงชอบ ปรับความสูงได้ 4 ระดับ องศาดีมาก เวลาใช้งานจริงเป๊ะเลยครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง และจะมีอาการประจำรุ่นที่แตกต่างจากฝั่งคนขับก็คือ มือจับครับ หลุดออกง่าย แต่ว่าหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะ ความสูงของตัวเบาะกำลังดีครับ เวลานั่งแล้วสบายไม่อึดอัด การเข้าออกสะดวก legroom จุดที่แคบที่สุด 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี ทางด้านซ้ายมือจะติดซุ้มล้อนิดนึงครับ ขยับประมาณ 4 นิ้วเหยียดได้สุด เวลาที่เราเหยียดสุด เหลืออยู่ 2 นิ้วครับ Headroom มีอยู่ 1 กำปั้นกับอีก 2 นิ้วครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ 80%ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลัง ด้านหลังตามสไตล์ของรถ Hatchback ครับ ติดที่เสา C เต็มๆ แผงประตูแถว 2 วัสดุ หนัง soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ซึ่งจะแตกต่างจากประตูด้านหน้านะครับ บริเวณนี้จะเป็น soft touch มาให้สำหรับใครที่จะหารถรุ่นนี้มาใช้ และเวลาดูมือ 2 ให้เช็คดูที่ประตูครับ ถ้าโลโก้ฟอร์ดตรงนี้หาย แสดงว่ารถคันนี้อาจจะมีการซ่อมสีหรือถูกชนที่ประตูมาแล้วครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีช่องใส่เอกสารมาให้นะครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะเป็นช่องแอร์แถว 2 มาให้ ตรงนี้จะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลุดหรือว่าแตกได้ครับ และมันหาอะไหล่ยาก ด้านล่าง จะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิกมาให้ สเปคในต่างประเทศตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ power outlet มาให้ครับ ไฟส่องห้องโดยสารแถว 2 อยู่ตรงนี้ครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ประมาณนี้เลย และสเปคในต่างประเทศจะมีไฟส่องแผนที่มาให้ตรงเสา C ครับ อยู่ตรงนี้ทั้งสองข้าง เบาะที่นั่งแถว 2 ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าดีมากครับ ตัวเบาะใหญ่หนา อันนี้ลุงนั่งสุดถึงแกนเบาะนะครับ ดูเบาะเต็มครับ นั่งเกือบสุดเลย องศาอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ วัสดุถ้าเปรียบเทียบกับตัวโฉมซีดาน โดยส่วนตัวลุงว่ามัน firm กว่าครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวสปอร์ต หัวหมอนเป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำเวลาที่เราเข้ามานั่งแล้วไม่ดึงหัวหมอนขึ้น มันจะค้ำหลังครับ ปรับความสูงได้ 4 ระดับ ตำแหน่งถือว่าดีมาก legroom จุดที่แคบที่สุด 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมากรางเบาะสูงครับ นี่ดูลุงสอดได้สุดเลยนะตัวเบาะนี่ติดกับหน้าแข้งเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลานั่งทางไกลยาวๆ เปลี่ยนอิริยาบถได้นั่งแล้วไม่เมื่อยครับ ที่พักแขนขนาดกระจุ๋มกระจิ๋มแต่ยอมรับได้ครับ เพราะว่ามันเป็นรถในกลุ่ม C segment จะมีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่อง ด้านล่างวัสดุรองด้วยยางกันลื่นครับ สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้ครับ คลอกแคลกนิดหน่อย ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 ไม่มีหัวหมอนมาให้ครับ พนักพิงค่อนข้างแข็ง เพราะว่าติดที่พักแขน ตัวเบาะน่าจะดีสุดตรงนี้นั่งนุ่มสบายครับสำหรับพื้นที่วางเท้า ถ้าผู้ใหญ่แทบจะไม่มีครับ เนื่องจากว่าในต่างประเทศมันมีแบบตัวที่เป็นขับสี่ด้วยครับทำให้มีอุโมงค์เพลาขับด้วย ถ้าจะให้ดี แชร์พื้นที่วางเท้าจะนั่งสบายกว่าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่พอนั่งได้แต่เด็กนั่งโอเคครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุดนะครับ เวลานั่งไม่ทิ่มดัสเพราะมันหดเข้าไปได้ ที่ด้านข้างของตัวเบาะแถว 2 จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมาให้อีก 2 ช่องครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 2 วิธี 1. สวิตช์ที่ฝาท้ายและ 2 ที่กุญแจรีโมทครับ กดค้างประมาณ 3 วินาที เสียงปลดล็อกแล้ว พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 385 ลิตรครับ มีความกว้างและความจุขนาดที่ใส่กระเป๋าได้ 1 ใบ และสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้สบายๆครับ ลุงเข้ามานั่งได้สบายครับ ขนาดไซส์ลูกกรอกอย่างลุงพอนอนได้ครับ แผงม่านบังสัมภาระสามารถวางของหรือรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาใช้งานไปนานๆ และบรรทุกของหรือวางของหนักมากเกินไป นอกจากแอ่นแล้วมันจะฉีกแบบนี้ครับ ยางอะไหล่เครื่องมือและแม่แรงอยู่ข้างใต้ครับ ตัวยางอะไหล่จะเป็นแบบล้อกระทะนะครับสำหรับชุดแม่แรงและเครื่องมือจะอยู่ใต้ล้อกระทะอีกทีหนึ่งต้องยกล้อกระทะออกมาก่อน และรุ่นนี้จะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำรั่วเข้าห้องโดยสารทางด้านหลังครับ อาการที่เจอส่วนใหญ่อย่างแรกก็คือเกิดจาก ตัวไฟครับรั่วเข้าทางไฟท้าย อย่างที่สองก็คือช่องระบายอากาศด้านล่างครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟท้ายนะครับ มันลานและแตก บางคันนะครับ น้ำซึมเข้าไปแล้วก็เป็นเหงื่อ แต่ว่าบางคันเนี่ยมันแตกและน้ำซึมลงไปในห้องโดยสารได้เลยครับ ส่วนใหญ่อาการนี้มักจะเกิดในรถที่จอดตากแดดบ่อยๆ และนานๆครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านขวามือสำหรับฮุกแขวนของมีมาให้ข้างละ2อันครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ สามารถพับเบาะได้ 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 ก็คือ ยกตัวเบาะขึ้นนะครับ แล้วก็พับพนักพิงลง หรือวิธีที่ 2 พับเฉพาะพนักพิงก็ได้ครับ วิธีการพับจะอยู่ที่สวิตช์ทางด้านข้างครับ อย่างแรกเก็บสายเบลต์ก่อน จะมีรูเสียบอยู่ตรงนี้ อย่างที่ 2 กดครับ แล้วพับลง ตัวเบาะสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 1,000 ลิตรครับ แต่ตัวพื้นที่จะไม่ราบเสมอกัน เหมาะกับการที่เราจะเอาของที่มีขนาดใหญ่แต่มีน้ำหนักเบาวางครับ อีกวิธีหนึ่ง ยกเบาะขึ้นครับ และพับเบาะลง ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ 1,247 ลิตรครับ ถ้าเป็นเด็กสูงประมาณ 150 เซนลุงว่าเข้ามานอนได้ครับ ข้อดี 1. เครื่องยนต์ สมรรถนะการขับขี่ ช่วงล่างดี เทียบเท่ากับรถในยุคปัจจุบันครับ 2. โครงสร้างตัวถังแข็งแรงมาก คานนิรภัยรอบคันครับ 3. ระบบความปลอดภัยมาครบจัดเต็มใกล้เคียงสเปคยุโรป 4. ระบบปรับอากาศเป็นแบบ 2 โซนและ 2 แถว เย็นทั่วคันครับ 5. การวางตำแหน่งอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารดี เบาะนั่งดีทั้ง 2 แถวครับ 6. อัตราเร่งตีนต้นดีกว่าเครื่องยนต์ 1.6 มาก ขับสนุกครับ ข้อเสีย 1. ราคาอะไหล่ค่อนข้างแพง เพราะส่วนใหญ่มีแต่ของแท้ของเทียบมีน้อยครับ 2. ระบบการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติรุ่นนี้กระตุกกระชากหลายคนไม่ชอบครับ 3. ของเล่นของแต่งในบ้านเรามีไม่เยอะ แต่ถ้าดูผ่านออนไลน์โอเคครับ 4. ถ้าจะจับดมแก๊สได้ไหมได้ครับ ทนทานด้วย แต่แนะนำให้ติดตั้งในอู่เฉพาะทาง ไม่งั้นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับ 5. ศูนย์บริการไม่ตอบโจทย์ อู่เฉพาะมีเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ยังไม่ครอบคลุมทุกจังหวัดครับ อาการประจำรุ่น 1. แหลกพวงมาลัยเสีย รั่ว กระตุก และวิธีการใช้งานแนะนำว่าเวลาหมุนพวงมาลัยอย่าหมุนให้สุดนะครับ เพราะมันจะทำให้ยางหุ้มเพลาขาด 2. เกี่ยวกับระบบเกียร์อัตโนมัติกระตุกเป็นทุกคัน ถ้ารับได้ก็จบ 3. ระบบแอร์แบบรถยุโรป ซึ่งแตกต่างจากรถญี่ปุ่น เพราะต้องใช้ฮีตเตอร์ในการปรับอุณหภูมิด้วย ถ้ารถที่เราได้มาถูกแปลงมาแล้ว ถ้าแปลงทั้งระบบโอเคครับ แต่ถ้าไม่อาจจะมีปัญหาเรื้อรัง 4. วัสดุภายในเสื่อมสภาพง่าย เช่น ปุ่มแอร์ลอก หัวเกียร์แตกครับ 5. น้ำรั่วเข้าห้องเก็บสัมภาระ อาการนี้มักจะเจอในรถที่จอดตากแดดเป็นประจำ จุดที่รั่วจะเป็นตรงไฟท้ายครับ 6. เกี่ยวกับระบบความร้อน แนะนำให้หมั่นเช็คพัดลมหน้าเครื่องบ่อยๆครับ ถ้าเห็นอาการไม่ดีให้เปลี่ยนก่อนที่จะลุกลามครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-10 กิโลลิตร นอกเมือง 16-18 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 กิโลลิตร สำหรับค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างกว้าง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการขับขี่ครับ คู่เปรียบถ้ามองทั้งในโฉม Hatchback และซีดาน 1. Toyota Corolla Altis 2. Honda Civic 3. Mazda 3 4. Nissan Tiida 5. Mitsubishi Lancer 6. Chevrolet Optra และ 7. Hyundai Elantra ครับ ราคามือหนึ่งในยุคนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ 750,000 บาท จนถึง 1,150,000 บาทสำหรับราคามือสองในปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นปลายๆจนถึง 150,000 บาทครับ ขึ้นอยู่กับปีเครื่องยนต์และสภาพความสมบูรณ์ของตัวรถครับ กับ Ford Focus 2.0 Hatchback MK2 โดยส่วนตัวมันตอบโจทย์การใช้งานของลุงครับ สมรรถนะอัตราเร่ง ตีนต้น ความปลอดภัย เรียกว่าเทียบกับรถในยุคนี้ได้สบายสำหรับอะไหล่เครื่องยนต์แนะนำว่าให้ลองเช็คกับทาง Mazda 3 ด้วย ในรุ่น BL และ BK ครับ เพราะมันใช้อะไหล่ร่วมกันได้สำหรับอะไหล่ตัวถังและ body part โดยส่วนตัวลุงแนะนำให้ลองเข้าไปหาข้อมูลในคลับของ Ford Focus ครับ ลุงว่าในคลับนี้สมาชิกส่วนใหญ่น่ารักครับ แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลการใช้งาน ข้อมูลการซ่อม แหล่งที่ซ่อม และแหล่งอะไหล่ในราคาถูกครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณไม่เกิน 200,000 บาท ถ้าคุณมองหารถที่มีสมรรถนะดี ในราคาที่จับต้องได้ และปีไม่ลึก ลุงว่าคันนี้คือคำตอบ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Ford Focus Gen ที่ 2 ตัว MK2 Hatchback โดยส่วนตัวลุงว่ามันโอเคครับ เหมาะกับการใช้งาน ตีนต้นอัตราเร่งดีมาก ช่วงล่างดีมาก ทัศนวิสัยนะครับ เสา A โอเค เสา B โอเคนะครับ ติดอยู่ตรงระหว่างเสา C กับเสา D ครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องที่กระจกหูช้างที่เล็กนิดนึง เวลามองนะครับหรือว่าเวลารถจอดด้านข้างมันจะดูลำบากการใช้งานโดยทั่วไปดีครับ อะไหล่ถือว่าค่อนข้างถูกนะ ถูกในที่นี้ของลุงก็คือราคาอะไหล่แท้ครับ เวลาซื้อเนี่ยมันอาจจะหลายๆคนบ่นว่าเฮ้ยหูราคาดูแรงแต่อย่าลืมว่าอะไหล่แท้เวลาใช้งานเนี่ยคุณซื้อครั้งหนึ่งใช้งานได้ยาวๆครับ กับงบประมาณที่ไม่น่าจะเกิน 150,000 นะครับจริงๆไม่ควรเกิน 200,000 เนี่ย โดยส่วนตัวลุงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็จบครับในเรื่องของการใช้งานจะเอาไปดมแก๊สก็สบายๆ